ผู้บังคับการปปป.เปรียบคดีการจับอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาแต่ว่าเป็นเหมือนพายุลูกใหญ่ ส่วนคุณชัยวัฒน์ก็เผยว่าเจ้าตัวเนี่ยเซ็นแต่งตั้งทุก3วัน ดูการวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าระบบข้าราชการสะเทือนถึงตรงไหนอย่างไรบ้างตั้งแต่มีการตรวจสอบและจับกุมด้วยหลักฐานแบบคาหนังคาเขา5ล้านบาทสำหรับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับหน้าที่ตรงนี้ก็ตกอยู่ในตำรวจที่ปราบปรามฝ่ายข้าราชการโดยตรงนั่นก็คือผู้บังคับการปปป.นะครับ เราก็เลยมาดูกันหน่อยว่านับจากนี้ไปมันจะสั่นสะเทือนวงการอย่างไรโดยที่ผู้บังคับการปปป.เปรียบคดีการจับอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาแต่ว่าเป็นเหมือนพายุลูกใหญ่นะครับ ส่วนคุณชัยวัฒน์ก็เผยว่าเจ้าตัวเนี่ยเซ็นแต่งตั้งทุก3วันนะครับ เจ้าตัวนี่หมายถึงใครหมายถึงอธิบดีกรมอุทยานหรือไม่นะครับเซ็นแต่งตั้งกันแบบง่ายๆอย่างนี้มันมีอะไร ไปดันหลังดันเงินอยู่ นะครับให้พักให้พิงนะครับลองดูกันอีกรอบนะครับเพื่อความเข้าใจในเรื่องนี้สำหรับคดีนี้เนี่ยคุณชัยวัฒน์ซัดเลยนะครับบอกว่าอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยเป็นไปได้ยังไงออกคำสั่งแต่งตั้งทุก3วันเนี่ยพองบประมาณไม่พอทำงานต้องกู้สหกรณ์มาหมุน ผู้บังคับการปปป.บอกว่าคดีนี้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำงานเหมือนพายุลูกใหญ่เลยครับที่มัน เปลี่ยนความคิดคนในสังคมจี้ให้ความคิดคนในสังคมได้ตรวจสอบกันมากยิ่งขึ้น ที่กองบังคับการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9จังหวัดอุบลราชธานีนี่คือพยานปากสำคัญที่เคี้ยวคดีมาแล้วนะครับในคดีของนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่เวลานี้อยู่ใต้ปีกของพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าสั่งย้ายเข้าไปในนั้นแล้วอยู่ใกล้ชิดแล้ว ในเรื่องของการทุจริตเรียกรับเงินผู้ใต้บังคับบัญชากล่าวภายหลังการเข้าพบกับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เพื่อจะให้ปากคำในคดีดังกล่าวนานกว่า2ชั่วโมง ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องกังวลกับกรณีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกไปนะครับไม่มีมุมไหนที่ต้องปกปิด และก็แสดงว่าปปช.บก.ปปป.ตั้งใจทำหน้าที่และอยากให้สังคมรับรู้ ครั้งนี้ตนมาให้การเพิ่มนะครับพร้อมกับนำเอาหลักฐานเอกสารจำนวน53หน้าที่เกี่ยวข้องพร้อมกับซองเงินที่พบเนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่อีก2นายมาให้ปากคำด้วย จากนั้นก็จะมีอีก17ปากครับที่อยู่ในสังกัดของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9และก็จะมาให้ข้อมูลกันในวันที่6มกราคมคือวันศุกร์ สำหรับซองเงินทั้งหมดตามที่ปรากฏมี13รายชื่อตั้งแต่ระดับผู้อำนวยการ สำนักลงไปถึงหัวหน้าหน่วยงาน นะครับนายชัยวัฒน์บอกต่อไปว่าพยาน ส่วนของตนเนี่ยมี19นาย แล้วก็ซึ่งมี15นายที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินเดือน รนเงินเป็นรายเดือนนะครับจำนวน 98,000 บาทและอีก4นายที่เหลือเนี่ยเป็นผู้เดือดร้อน ตามที่ร้องเรียนไว้กับปปช.กรณีถูกโยกย้ายทั้งนี้ตนไม่ทราบว่ามีการเรียกรับกันมาแล้วกี่เดือนนะครับเพราะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาคมนี้เองนะครับคือเข้ามาตุลา แล้วก็4เดือนเนี่ยจัดการเห็นผลเลยไหม ก็พิสูจน์ตัวได้พอสมควรนะครับคุณชัยวัฒน์ก็เริ่มทราบว่ามีปัญหา เรียกรับเงินจากลูกน้องที่ต้องนำเงินส่วนตัวหรือเงินกู้สหกรณ์มาจ่ายก่อนครับเพราะเงินงบประมาณที่มีอยู่มันไม่พอทำงาน ลูกน้องจะไปทุจริตต่อเงินงบประมาณก็คงจะไม่ได้ เจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์ นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า นะครับเป็นหน่วยงานที่น่าสงสารนะครับเพราะต้องยอมจ่ายกันหน่วยละ 2,000 นะฮะมีหัวหน้าหน่วยงาน หลายรายถูกรังแกต้องหาเงินมาจ่ายแบบนี้ไม่ไหวครับคุณชัยวัฒน์ก็บอกต่อไปว่า ข้อร้องเรียน ให้สอบสวนการทุจริตของนายรัชดาเนี่ยนายรัชดาบอกว่าได้แต่งนายรัชดาเนี่ยคือพฤติการก็คือได้ รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งอธิบดี เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 65 ต้นปีนะครับต่อมา 24 กรกฎาคมปีเดียวเนี่ย นายรัชดาได้ลงนามให้ผู้อำนวยการสำนักทุกสำนัก ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทุกสำนัก ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สาขา ผู้อำนวยการกองทุกกอง และหัวหน้าหน่วยงานอื่นๆที่ขึ้นตรงต่ออธิบดีเนี่ย จัดทำคำส่งมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้ข้าราชการซึ่งกลับไปปฏิบัติราชการ ต่อจากนั้นก็มีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้าย ผู้อำนวยการสำนักสาขาผู้อำนวยการส่วนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเกรด A ขนาดใหญ่ทั้งทางบกทางทะเลทั่วประเทศจำนวนหลายคำสั่งมีการเปลี่ยนแปลงมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยมีการออกคำสั่งแต่งตั้งทุกๆ3วัน อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดูผิดปกติ คุณชัยวัฒน์บอกต่อไปว่าระหว่างนี้ตนก็จะรับเรื่องการร้องเรียนการโยกย้ายเกี่ยวกับเงินการแต่งตั้ง นะจากอดีตผู้บังคับบัญชา เพื่อนนะครับรุ่นน้องจำนวนมากจนถึงเมื่อวันที่4สิงหาคมปีเดียวกัน ก็ ทำหนังสือร้องเรียน เพื่อขอให้ทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในทางลับถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ประธานคณะกรรมการ กรรมาธิการทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา อีกไม่กี่วันตนก็จะเข้าไปพบนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อจะพูดคุยถึงการเรียกรับเงินวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งดังกล่าวซึ่งนายจตุพรเองก็ได้ชี้แจงว่าไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับเคยไปถามแล้ว ไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้มาก่อนหากมีหลักฐานก็ให้นำมาชี้แจงได้เลยนะครับจตุพรบุรุษพัฒน์นี่เปิดหน้าชนนะครับ นะฮะ เนี่ยลุ้นจริงๆลุ้นจริงๆมันโยงไปถึงตรงไหน นายชัยวัฒน์กล่าวต่อไปว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตนก็กลับมาเข้ารับราชการ เข้าไปทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ก็ได้รับแจ้งจากผู้ใต้บังคับบัญชาอีกว่า อธิบดีคนนี้ มีการเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์ครับ มีการเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์ครับ มีการเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์เก็บยังไงผมไม่ทราบเหมือนกัน นะครับจากหัวหน้าหน่วยงานพอปลายเดือนตุลาคมตนก็เลยไปพบเลยที่ห้องทำงานก็เลยทราบมาว่าการเรียกเก็บเงินจากหน่วยงานเนี่ยที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่จริงมีเกิดขึ้นจริงๆและก็ให้ ตนเนี่ยเป็นผู้นำมามอบนะครับเหมือนกับส่งเงินมาแล้วก็ให้หัวหน้ามามอบครับเจ้าหน้าที่ปปช.ก็เลยเรียกตนไปสอบข้อเท็จจริงก่อนจะมีการเข้าจับกุมในเวลาต่อมา ด้านของผู้บังคับการปปป.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว บอกว่าหลังจากนี้ จะส่งหมายเรียกไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยจะเร่งสอบสวนให้เสร็จ เพื่อจะนำสำนวนส่งต่อให้คณะกรรมการปปช.โดยเร็วที่สุด ตามกำหนดของกฎหมายส่วนข้อสงสัยกรณีที่ไม่เข้าไปค้นหลักฐานที่บ้านพักเพิ่มเติมนั้นนายรัชดา นะครับ ก็ทางบก.ปปป.บอกว่าต้องทำงานให้ครบทุกมิติแหละครับเพื่อได้ข้อเท็จจริงมากที่สุดเนื่องจากว่าจะทำอะไรทุกอย่างต้องมีหลักฐานที่รัดกุมมากกว่านี้เพราะว่าเหมือนกับเรากำลังเล่นกับพายุลูกใหญ่ครับก็ต้องระมัดระวังด้วยส่วนการขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้องรายอื่นก็ต้องมีการขยายผลแน่นอนแต่คงต้องไปเป็นตามอำนาจหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งใครและเรื่องนี้เป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลไม่ใช่ความผิดของหน่วยงานแต่อย่างใด นะครับแต่คนก็เริ่มสงสัยว่า พฤติกรรมลักษณะนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับตั๋วเข้าเถื่อนเชื่อมโยงกับ เจ้าหน้าที่เถื่อนจ้างกันแบบไม่มีคนมาทำงานจริง ด้วยหรือไม่ในอดีตที่ผ่านมานะครับสมัยอื่นก็ตามเลยครับ ก็ต้องเอาใจช่วยคนที่ช่วยกันตรวจสอบเป็นหัวหอกในการทำงานทุกๆเรื่องครับ ในวันนี้เพื่อจะกระชากหน้ากากของไอ้พวกตอที่มันอยู่ใต้น้ำตอที่มันอยู่ใต้ดินตอที่มันอยู่ใต้พรมออกมา ขจัดไปเสร็จสิ้นเพราะไม่อย่างนั้นแล้วประเทศไทยเนี่ยมันจะล่มจมลงทุกวันทุกวันนะครับถ้าไม่จัดการเรื่องพวกนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580